สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศ พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา ผู้ใช้แรงงานต่างสาขาอาชีพเด้อพี่น้อง สวยๆ ส่ำนี้ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนา มื้อนี้ทางตำบลชุมช้าง นี่เด้เจ้าของควายเพิ่นมาสิย่างมา ขออนุญาตถ่ายทำควายว่าซั่น สวัสดีครับ พี่น้องเราว่า โอ้ย อย่ามาฝ่ามาถ่ายเข้ากล้องแต่ว่าเราว่าถ่ายโลดว่าควายก็ย่างบ่ทันพี่น้องเอ้ย ว่านะ เดี๋ยวไปเบิ่งควายก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศ สะออนหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นดอกว่า ก็สิขออนุญาตเพิ่นถ่าย เพิ่นว่าอยากขายควายเถือกออกอยู่ดอกว่าซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ควายเพิ่นตื่นนำซั่นแหล้ว เพิ่นต่างกินเนาะ งัวควายเพิ่นเลี้ยงมันก็บืดหม่องอยู่หม่องกินพี่น้องเอ้ย เป็นถ้ำ ป่าถ้ำ ป่าหญ้า ป่าจอก ป่าเหนีย พุ้นน่ะ เพิ่นตื่นลุงอ้วน มันพากันเลี้ยวๆ ลงน้ำพุ้นน่ะ น้ำไทยเขาเหรอวะ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว พอถ่ายรูปได้นี่ เจ้าของเพิ่นว่านำไปถ่ายโลดอยู่ในหนองเพิ่นว่าซั่น ว่าจะเปิดราคาอยู่ ควายเถือก จะขายควายเถือกอยู่ บ่มีพ่อค้ามาเบิ่งจักเทื่อว่าซั่น ควายเพิ่นน่ะตื่นลุงอ้วนตัวเพิ่นแล่นลงหนองหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอา พุ้นน่ะ โอ้ย มานำเบิ่งดอกพี่น้อง เพิ่นตื่น เพิ่นตื่นลุงอ้วนพากันมุดน้ำหนีเบิดแล้ว โอ้ย จักว่าย้านหยังดอกลูกเอ้ย พากันไปไสน้อบาดนี้ ว่าจะเบิ่งรูปร่างห้างงามๆ แน่ว่าซั่น เพิ่นตื่นครับ เห็นลุงอ้วนมาถ่ายแล้วพากันลอยน้ำข้ามหนองไปแล้วพุ้น ก็สินำถ่ายลุงอ้วนจากเบิ่งตัวควายตัวผู้ เจ้าของมาอยากขายออกว่าซั่น จงแตะควายแม่ไว้ อันนี้ควายหนองควายถ้ำพี่น้องเอ้ย ควายเพิ่นเลี้ยงใส่หนองใส่ท่ามเพิ่นบ่อึดหญ้า ในสภาพสิ่งแวดล้อมแบบนี้ก็เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง ควาย อยู่นำห้วยนำหนอง นำบึง นำหนองใหญ่หนองกว้างอีหลี มีแต่ป่าจอกป่าแหนป่าบัว ดอกแดงจึ่งขึ่งอยู่หั่น ไปแล้ว ลุงอ้วนบ่ได้เบิ่งโตอันใกล้ๆ ซ้ำ ข้ามฟากไปแล้ว เจ้าของมันสิว่าจังได๋เนาะบาดนี้เนาะ ไปได้ไงล่ะพี่น้องเอ้ย ข้ามไปบ่ได้แล้วบาดนี้ ลุงอ้วนก็ได้แค่เก็บภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากไว้พี่น้อง ก็ฮู้แต่ว่าเจ้าของควายเพิ่นสิขายควาย ขายควายเถิกออกว่าซั่น นี่คือภาพบรรยากาศพี่น้อง หนองหม่องเพิ่นเลี้ยง พิกัดนี่ก็อยู่พี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านโนนน้ำแทง พิกัดบ้านโนนน้ำแทง ทางตำบลชุมช้างพี่น้อง ลุงอ้วนข้ามฟากข้ามตำบลมาเยี่ยมยามพี่น้องทางตำบลชุมช้างมื้อนี้ มาเปิดราคาควายเขาเจ้าก็ตื่นบักใหญ่แล่นข้ามหนองพุ้น ไปแล้ว เอา ต่อไปนี้ลุงอ้วนก็สิขึ้นไปถามเจ้าของเพิ่นละบาดนี้ ว่าสิขายราคาเท่าไหร่ ขายจักโต <laughs> โอ้ย เจ้าของเพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้องพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้รายละเอียดซ้ำ ไปอาลาดบัดนี้ บอกแต่ว่าถ่ายควายให้แหน่ สิขายควาย <laughs> โอ้ย อย่ามาถ่ายข่อย ข่อยอายกล้องเว้ย ไปอาลาด เอา ก็ได้แค่เก็บภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศงามๆ ฝากไว้พี่น้อง ข้ามโคกแล้ว โอ้ หนองใหญ่กว้างเคยพี่น้องเอ้ย สถานที่หม่องเลี้ยงควายเขาเจ้าเหมาะคัก โอ้ย หุ่นเจ้าของควายเพิ่น ไปลัดควายอยู่ฝั่งพุ่น ลุงอ้วนก็สิบ่ได้นำไปดอก อยู่คนละฟาก ที่ได้นำเสนอแต่ภาพบรรยากาศ หนองของเพิ่นเลี้ยงนี่แหละครับ ฝากไว้พี่น้อง สถานที่ของเพิ่นเลี้ยงควายนี่ โอ้ ยินเหมาะหลาย ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นการมาถามไถ่เปิดราคาควายเพิ่นอยู่กลางถ้ำ ควายเพิ่นแล่นข้ามโคกให้เพิ่นบ่ฮอด ได้บ่ได้เบิ่งโตเบิ่งตน เจ้าของเพิ่นไปลัดอยู่ฝั่งพุ่น ครับ สำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ซะก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนา ขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนก็ได้ กำลังใจให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างดินแดนต่างเมืองนอกเมืองนานะครับ ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ